การฝึกทำพิมพ์หลวงปู่ดูปั้นพระหลวงปู่ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนมาขอไป นะครับผมไม่กล้าให้เพราะผมไม่ใช่พระ นะครับ พระผงที่เทเสร็จแล้วเพื่อนมาขอไปแจกผมไม่กล้าให้เพราะนึกในใจว่าต้องเอามาให้หลวงตาจารย์ก่อน
ไม่ต้อง
ถึงจะผ่านครูบาอาจารย์
ไม่ต้อง
เลยอยากถามหลวงตาว่า ถ้าผมให้ไปเลยผมจะติดหนี้สงฆ์หรือไม่
ไม่ติด
เพราะยังมีคนเข้าใจผิดเยอะนะครับหลวงตา
เอาไปแจกเลย
นะครับ
นึกถึงภาพท่านมองภาพท่านหลวงปู่ครับ อย่าให้เสียชื่อผมนะครับ นี่เป็นรูปหลวงปู่นะครับไม่ใช่รูปผม ผมมีหน้าที่ทำให้หลวงพ่อนะครับหลวงปู่นะครับ ให้ดังเลยนะครับ <laughs> จบ เข้าใจไหม นี่แจกเลย แจกไปเลย สมัยก่อนเขาก็ทำกันอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันอยู่ แจกไปดังนะฮะบางคนดังนะ เอาจริงๆดังจริงๆถามเนี่ย ถามพ่อแม่ชีนุนานะ เดี๋ยวนี้ทำไม่หยุดเลยอ่ะ
ครับออเดอร์ เว็บแตก
แจกแล้วเห็นผลไง
กระทู้นี่โห หลัก 3-4 หมื่นแล้วมั้ง
แจกแล้วเห็นผล
นะฮะ เป็นบุคคลสำคัญในเว็บหนึ่งคนนะครับที่
แจกไม่อั้นเลย
น่านับถือนะฮะทำดี
ส่งไปรษณีย์ฟรีด้วย
นะครับ
เนี่ยโรงงานเขาจะว่าเราว่านะ
ไม่เป็นไรครับ
งานเสริมอะ งาน